สวัสดีครับ Exile ทุกท่าน นี่เป็นข้อมูลการปรับเปลี่ยนสกิล ชุดสุดท้ายแล้วนะครับของ การอัปเดต patch 3.12 หรือว่า League Heist ที่จะมาถึง ก่อนที่จะเจอกับ patch note นะครับในสัปดาห์หน้า อ่ะเรามาดูกันว่า มีสกิลอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เริ่มกันที่สกิลแรกนะครับก็คือ Blazing Salvo นะครับ สกิลนี้เราจะยิงลูกไฟออกไป แล้วพอมันโดนตัวศัตรูปุ๊บมันก็จะระเบิดนะครับ สร้างความเสียหาย ถ้าเราเอาเล็งเมาส์ไว้ใกล้ๆตัวเรานะครับ แรงระเบิดอ่ะมันจะโดนเป้าหมายเดียวกันได้หลายครั้ง แต่ถ้าเกิดเราเล็งเมาส์ไกลๆ ระเบิดก็จะกระจายนะครับ ถือว่าเป็นการช่วยเคลียร์นะครับสกิลนี้ก็เล่นได้หลากหลายเลยนะครับ ไม่ว่าจะติด gem support อย่าง GMP ก็จะเพิ่มความเสียหายได้ แล้วก็ช่วยให้เคลียร์ไวขึ้นด้วยนะครับ ติด Fog กระสุนก็จะแยกออกนะครับ เป็น2อันเวลาโดนศัตรู หรือว่าจะ combo กับ Void Sphere นะครับสกิล Black Hole ใหม่ Flame Wall ช่วยเพิ่ม damage ไฟก็ได้ สกิลที่ 2 Cracking Lance สกิลนี้เราจะยิงเป็นเส้นสายฟ้าเล็กๆ ออกไปไกลๆนะครับ แต่ว่าสกิลนี้มี Intensify ในตัว กล่าวคือถ้าเกิดเรายืนใช้สกิลซ้ำๆไปเรื่อยๆเนี่ย damage จะแรงขึ้นและ AOE จะแคบลงจากเส้นสายฟ้าเล็กๆนะครับ มันจะกลายเป็น beam กว้างๆที่เราพอจะเห็นอยู่ในคลิปตัวอย่างนะครับ สกิลนี้ เขาว่ากันว่าเอาไว้เก็บบอสดีมากๆนะครับ หรือถ้าเกิดใส่หิน Intensify เพิ่มเข้าไปอีกเนี่ย ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับ อ่ะทีนี้มาพูดถึง Intensify นิดนึงนะครับ ตอนนี้จะปรับนะครับชาร์จสูงสุดจาก 4 นะครับลดลงเหลือแค่ 3 แต่ว่าจะมีการชดเชยก็คือจะทำให้ จำนวนชาร์จเนี่ยเพิ่มง่ายขึ้น แล้วก็เสีย ยากกว่าเดิมนิดนึงนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีสกิล T นะครับ ไว้อัปเกรดสนับสนุนเรื่องของ Intensify ด้วย ถัดมาเป็นสกิล support ใหม่นะครับ Pinpoint เอาไว้ support spell ประเภท Projectile นะครับ สกิลนี้จะช่วยเพิ่มจำนวนกระสุนเข้าไปอีก 3 นัด ถ้าเราใช้คู่กับ Intensify นะครับ ค่า Intensify ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะมาลดจำนวนกระสุนลง แต่แลกด้วย damage ที่รุนแรงขึ้น พูดง่ายๆคือการยืนยิงนิ่งๆเนี่ยจะได้ damage ที่รุนแรงกว่านั่นเองครับ Firestorm นะครับ gem สกิลนี้นะครับได้เปลี่ยนจากเลเวล 12 เป็น 28 แล้วนะครับ ตัวสกิลก็มีการปรับเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับ ก็คือจะเรียกอุกกาบาตนะครับลูกใหญ่หล่นลงมาก่อนลูกหนึ่งแล้วตามด้วยลูกไฟเล็กๆนะครับ แบบตามแบบปกตินะครับ ตอนนี้สกิลได้จำกัดจำนวนการใช้งานแล้วนะครับ คือไม่ใช่ว่าจะไล่ลงมาได้รัวๆแบบเมื่อก่อนแล้วนะครับ ในส่วนของ Icestorm นะครับ เป็นสกิลที่ได้จาก Staff Unique นะครับ Whispering Ice เนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนเช่นเดียวกันนะครับ มีการปรับเปลี่ยนหน้าตาสกิลใหม่นะครับ แล้วก็ถูกจำกัดการใช้งานจำนวนครั้งนะครับ เหมือน Firestorm เลย แต่ว่าจะลงได้ถี่กว่านะครับ ตัวสกิลได้มีการเพิ่มพื้นที่ที่จะทำให้โดน damage ขึ้นนะครับหรือจุดปะทะนั่นเอง แต่จะลดความถี่ของสกิลลงครับ Glacial Cascade ตอนนี้สกิลนี้จะ knock back ศัตรูที่โดนแล้วนะครับ ตรงปลายของสกิลนะครับจะแรงขึ้นกว้างขึ้น ยิ่งใส่ gem support อย่าง Increase AOE นะครับ จะเพิ่ม damage จากการ overlap ของสกิลนี้ได้ด้วยนะครับ ตัวสกิลจะ convert นะครับ Physical ไป Cold เนี่ย 100%แล้วนะครับ คือไม่ต้องพึ่ง Enchant จากหมวกหรือว่าความสามารถของ Death Hold Jewel อีกแล้วนะครับทำให้ Enchant จากหมวกเนี่ยหายไปนะครับ ที่จะ convert Physical เนี่ย ส่วนตัว Jewel เนี่ยก็ไม่ drop แล้วนะครับ สกิล Discharge นะครับ ถูกปรับใหม่ ตอนนี้เพิ่ม damage พื้นฐานจากเดิมขึ้นมา 3 เท่านะครับ AOE ก็จะกว้างไกลนะครับ ขึ้นอยู่กับจำนวนชาร์จที่กินไป ตัวสกิลมี cooldown นิด ๆ แล้วนะครับ ซึ่งจะมี Death Hold Shield แบบใหม่เข้ามาลด cooldown แล้วก็แต่ทำให้สกิลนะครับเบาลง AOE แคบลงนะครับ ปกติสกิลนี้ถ้าเราไป trigger จากอย่างอื่นๆนะครับ อย่างเช่นพวก Cast on Crit อะไรเงี้ย จะทำให้ความเสียหายน้อยลงถึง 35%เลยนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ปรับใหม่ละไม่ใช่ความเสียหายทั้งหมดนะครับ แต่จะเป็นพวกความเสียหายประเภท Element นะครับ หรือพวกที่ burn นะครับ ไฟไหม้ลุกไหม้อะไรอย่างนี้นะครับ จะเบาลง สกิลประเภท Steel นะครับ มีการปรับอย่างแรกก็คือ Shattering Steel ตอนนี้กระสุนที่ยิงออกไปจะไม่โดนซ้ำตัวเดิมแล้วนะครับ แต่จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเวลากินชาร์จไอ้ดาบลอยๆข้างหลังเรานะครับ สกิลนี้จะยิงกระสุนออกไปเพิ่มเป็น 4 นัดนะครับ จากเดิม 2 แล้วก็ความไกลของกระสุนเนี่ยสามารถสเกลนะครับได้จากค่า projectile speed แล้วนะครับ กระสุนจะสร้างความเสียหายเป็นพื้นที่เวลาโดนหรือกระทบอะไรก็ตามนะครับ ซึ่งพื้นที่นี้จะสร้างความเสียหายกับเป้าหมายเดียวกันได้หลายครั้ง ถ้าทำให้มัน overlap กัน ก็คือ shotgun บอสนะครับ ไปกระโดดไปที่เท้ามันแล้วก็ฟาด สกิลนี้เวลาใช้งานนะครับ จะได้ buff เพิ่มโอกาสบล็อกด้วยนะครับ ถ้ากระสุนที่ยิงออกไปมันกินชาร์จนะครับ ทีนี้เวลาเราติด gem ประเภท Steel นะครับ มันจะมีสกิลเสริมเข้ามาให้ฟรีๆสกิลหนึ่งนะครับ ก็คือ Call of Steel สกิลนี้นะครับ เอาไว้ระเบิดศัตรูที่ติด Impale นะครับ เป็นพื้นที่กว้างนะครับทำให้ Impale นะครับทำ damage ที่สะสมไว้นะครับ เป็นพื้นที่เล็กๆ ซึ่งรวมไปถึงศัตรูที่ตายแล้วติด Impale บนพื้นด้วยนะครับ สกิลนี้ยังใช้ฟื้นฟูชาร์จสำหรับใช้งานสกิลประเภท Steel ด้วยนะครับ โดยจะสร้างขึ้น 1 ชิ้นต่อศัตรูที่ติด Impale รอบๆ 1 ตัว การใช้งานสกิลครั้งแรกนะครับ จะได้ชาร์จเพิ่มเติม 4 ชาร์จเลยนะครับ แล้วก็จะสร้างขึ้นมาอีก 4 ทุกๆ ครึ่งวิ จนกว่าจะครบ 12 ถ้าเราไปใช้งานสกิลประเภท Steel นะครับ ขัดจังหวะจะทำให้หยุดการฟื้นฟูชาร์จนะครับ Lancing Steel ถูก rework นะครับ ตอนนี้การโจมตีจะกินชาร์จ4ชาร์จนะครับ เมื่อเราโจมตี มันจะสร้าง cluster เหมือนกับแบบลอยๆไว้นะครับ แล้วก็ยิงกระสุนออกไปแบบต่อเนื่อง กระสุนเนี่ยจะหาศัตรูใกล้ๆเองนะครับ โดยจะเน้นเป้าหมายที่ cluster ยังไม่ได้โจมตี เพื่อที่จะเอาไว้เก็บพวกลูกกระจอกก่อนแล้วค่อยมาเล่นตัว rare หรือบอสอะไรเงี้ยนะครับ กระสุนจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับ หากเป้าหมายยังไม่โดน cluster ตีด้วย สกิลนี้กินชาร์จเยอะนะครับ เขาแนะนำว่าควรจะใช้ คู่กับ Impale เพื่อทำให้ฟื้นชาร์จได้ง่ายนะครับ จากสกิล Call of Steel สุดท้ายนะครับเป็น สกิลใหม่นะครับ Splitting Steel ใช้ได้ตั้งแต่เลเวลต้นๆ สกิลนี้เราจะยิงกระสุนออกไป แล้วพอมัน โดนศัตรูหรือว่าหมดระยะของมันมันจะระเบิดออกเป็นกระสุนเล็กๆนะครับ กระสุนเล็กๆเนี่ยจะมุ่งเข้าไปหาเป้าหมายเอง เป้าหมายที่อยู่รอบๆใกล้ๆนะครับเอง ก่อนที่มันจะระเบิดเป็นพื้นที่เล็กๆนะครับ สกิลนี้ มีความเสียหาย physical เพิ่มเติมแถมมาด้วยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยตัวสกิลเองยังมีโอกาสติด Impale ด้วย ก่อนจากกันวันนี้ขอทิ้งท้ายไว้ด้วยการ เปิดกล่องฟรี ที่ได้มาจากกิจกรรมการใช้แต้มซื้อ อะไรก็ตาม แน่นอนว่า ผมก็ต้องไปหาเวต้าเพื่อนรัก เหมือนเดิม ตอนนี้มีการลดราคาอยู่ด้วยนะ จาก 5 เหลือแค่ 2 เท่านั้นเอง เอาละ กล่องที่ ยังไงก็เหอะ ขอให้เอ็กไซทุกท่าน โชคดี